ตั้งใจทำงานนะมุก
เบื่อว่ะ
เดี๋ยว เป็นอะไรหรือเปล่า
มุกเบื่ออะ จะให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีกกี่ปี เมื่อไหร่จะดีขึ้นมาสักที อีกกี่ชาติเนี่ยถึงจะมีรถ พอแล้วไม่ต้องมายุ่ง จบกันนะ
เดี๋ยวก่อนมุก
ของที่อ้ายมีก็คือ
เอามุก เป็นไงทำงานวันนี้ เลิกงานแล้ว
오늘도 난 너를 그리워하네 มื้อนี้ก็ยังคิดฮอดเจ้าเด้อล่ะ แต่ฮู้ว่าเฮาฮักกัน
แม่งเอ้ย
내 마음은 아직도 너야 หัวใจยังเป็นของเจ้าอยู่เด้อ 하지만 널 잡을 순 없어 แต่สิทธิ์จับมือเจ้าไว้ก็บ่มีสิทธิ์แล้ว อ้ายมันคนบ่พอ มีได้เท่านี้ อ้ายมันคนจน มีได้แค่ส่ำนี้ละ อ้ายมันคนบ่พอ มีได้เท่านี้ อ้ายมันคนจน มีได้แค่ส่ำนี้ละ 사랑은 여기까지야 내 전부였는데 ความฮักมันได้แค่นี้ ถึงอ้ายหมดทั้งใจ 너는 웃어야 해 나 대신에 ขอให้เจ้าหัวเราะแทนเสียงฮ้องไห้ อยู่กับเขาให้ดีเด้อคนดี ขอให้เขาฮักเจ้าดีกว่าอ้ายเด้อล่ะ 사랑은 여기까지야 ฮักของเฮาคงสิจบแค่นี้ เจ้าสิอยู่กับเขา อ้ายสิอยู่กับความฮักเก่า เจ้ามีเขา
แม่ แม่เปลี่ยนรถใหม่แล้วเหรอ สวยจัง
สนใจใช่ไหมมุก สนใจ IM6 ราคาเริ่มต้นที่ 1,299,900 บาท แถมฟรีโฮมชาร์เจอร์ และประกันภัยชั้น 1 และ พ.ร.บ. มุกสนใจไหม มุก ก็เราก็เป็นเซลล์นี่แหละ มาก่อน ไปไหน มุก มานี่
사랑은 여기까지야 내 전부였는데 ความฮักมันได้แค่นี้ ถึงอ้ายหมดทั้งใจ 너는 웃어야 해 나 대신에 ขอให้เจ้าหัวเราะแทนเสียงฮ้องไห้ อยู่กับเขาให้ดีเด้อคนดี ขอให้